สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาวาดรูปหน้าแสดงความรู้สึกอารมณ์ต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าวาดเลยค่ะ
สีเหลือง
สีน้ำเงินก่อนสิคะ สีอะไรก่อนคะ
สีแดง
เอาสีแดงเลยเหรอคะ
ใช่ ว่าคน ผู้หญิงหรือเปล่า
อ่า วาดเลยค่ะ
อีกอีก อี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 แม่มันใช่ไหมอ่ะ
วาดเลยค่ะ ไหนปะตาอยู่ไหนคะ วาดตายังไงคะ
อืม
วาดตาอยู่ตรงไหนคะ
ตาอยู่
ตาอยู่ข้างบน อันนี้ผมเหรอคะ อันนี้ผมใช่ไหมคะ
ตาอยู่ข้างบน
ตาอยู่ข้างบน ตากลมๆทำไงคะ
กลม
โอเค อ่ะวาดสองข้าง ตามีสองข้าง
กลม
แล้วก็จมูกอยู่ไหนคะ จมูกอยู่ไหนคะ
กลม
ปากอยู่ไหนคะ เอาวาดปาก เอาจิ้มใหม่ จิ้มสีใหม่ค่ะ
อึ๊บเอ
วาดปาก ปากยิ้มยิ้ม
ตา นี่ก็ฟัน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 
มีฟันด้วยเหรอคะ
ใช่ฟัน
แล้วเขายิ้มยังไงคะ ทำโค้งๆอย่างนี้ ยิ้ม <laughs> ยิ้มอย่างนี้เหรอคะ
ใช
อ่าวาดเลยค่ะ
่ ค่ะ
อ่ะจิ้มสีใหม่ สีหมดแล้วเปลี่ยน cotton bud ใหม่ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้ววาดปากใหม่ค่ะ
ปะไหม
ปากยิ้มยิ้มกว้างๆอะค่ะ อ่าโอเค อ่ายีอ่ามาวาดปากทำนี้โค้งๆอย่างนี้ค่ะ
ค่ะหมุนเลยค่ะ
ค่ะ อ่าพอแล้วค่ะลูก
ค่ะแวว
แล้วก็ยิ้มอย่างนี้ค่ะ ยิ้มกว้างๆ ยิ้มอย่างนี้ค่ะ
อิ
ยิ้มใช่ไหมคะ
ม
อันนี้เขามีฟันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค สวยยังคะ
วันนี้ วันนี้เขาไม่ฝัน
อ๋อมีฟัน โอเค สวยยังคะ
ยันเลย แล้วก็อูเว